ราชกิจจาเผยแพร่คำสั่งให้ข้าราชการการเมืองพ้นจากตำแหน่งสามราย วันที่ สี่ สิงหาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีสองฉบับ ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี คำสั่งฉบับแรกเป็นคำสั่งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องให้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง ระบุว่าตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีมีประกาศลงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่งตั้งนางลลิตาสิริพัชรนันท์เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากนางลลิตาสิริพัชรนันท์ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในข้อ สาม และข้อ แปด วงเล็บ สอง แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทำให้นางลลิตาสิริพัชรนันท์พ้นจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี เนื่องจากลาออก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คำสั่งฉบับสอง เป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ข้าราชการการเมืองออกจากตำแหน่ง คำสั่งระบุว่าตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งที่ สองร้อยสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่งตั้งนายณัฐการชัยรบ ให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากนายณัฐการชัยรบได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามมาตรา สิบ วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำให้นายณัฐการชัยรบ ข้าราชการการเมือง ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ออกจากตำแหน่งเนื่องจากลาออก ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ยังมีประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกหนึ่งฉบับเรื่อง ข้าราชการการเมืองลาออกจากราชการลงนามโดย นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระบุว่านายพิริยะโตสกุลวงศ์ ตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุนทรปานแสงทอง ได้ขอลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ความเป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งนี้ของนายพิริยะโตสกุลวงศ์จึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามในมาตรา สิบ วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกาศณวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก